ค่ะ อยู่ประเทศไทยตลอดชีวิตค่ะเนาะอีกระเทย คนที่เขามีผัวเป็นคนไทย คนที่เขามีลูกเป็นคนไทยเขาอยู่กับลูกเขาเขามีเขาจะอยู่ที่ประเทศไทยตลอดชีวิต มึงก็มองหนังหน้าเขาไว้แล้วแคปหนังหน้าเขาไว้ว่าเขาจะเหยียบก้าวเข้าไปที่ประเทศกัมพูชาหรือเปล่าเนาะมึงก็ต้องดูอย่างนั้นด้วย เออไม่กูไม่รู้ว่ามึงสื่อถึงวิญญาณตัวไหนกูไม่รู้นะ เออ กูจะบอกให้ กูเป็นผู้หญิงแท้ๆ กูไม่อยากมาออกตอบโต้พวกกระเทยที่มีปมด้อยเหมือนมึงหรอก กูจะบอกให้เออหาเพศตัวเองยังหาไม่เจอเลยอีสัตว์ลูกอีสันดานและอีคนไปเม้นเหมือนกันนะ มันก็ไอพวกนี้มันจังไรไง อืม มึงว่าใครจังไร เออ ถ้าจะมึงมึงจะมาบอกว่าคนอื่นเขาจังไร มึงต้องไปดูบรรพบุรุษของมึงก่อน โคตรจังไรเลย เขาให้แดกให้ที่อยู่ที่กิน เออ ช่วยเหลือทุกอย่าง แต่กลับมาทรยศบ้านเมืองของเขานั่นแหละเขาเรียกจังไร จังไรตัวจริงเลย เออ เดี๋ยวกูจะ เดี๋ยวกูจะจัดการมึงอยู่ มึงจะได้รู้ว่าความจังไรลงกระบาลมันเป็นยังไงเนาะ อีสัตว์ ลูกอีสันดาน อืม แล้วก็บอกว่าสองตัว ใครสองตัว เออ สองตัวมึงกับมันน่ะนะจังไร เดี๋ยวเหอะ มึงจะเจอจังไรลงกระบาล มึงคอยดูเหอะลูกอีสันดาน นะ บอกไว้ก่อน